สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาลงต้นสลัดของเรานะคะ เนี่ยค่ะ พร้อมลงแปลงใหญ่ได้แล้วนะคะ วันนี้เขาจะมีใบที่แข็งแรงกว่าค่ะ 1 2 3 4 5 ทั้งหมดมี 5 ใบค่ะ ได้ 5 ใบนะคะ ใบเล็กๆใบหนึ่งเขาจะแข็งแรงมากเลย แล้วก็มีรากที่แข็งแรงพร้อมลงแล้วนะคะ เราก็จะดึงตรงนี้ลงมา ประมาณนี้ค่ะ ดึงฟองน้ำลงมาประมาณนี้เพื่อให้ลงหลุมที่เราปลูกได้พอดีนะคะ เขาจะโดนน้ำปุ๋ยของเราพอดีค่ะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ดึงเสร็จแล้วก็เอามาเสียบในหลุมนี้เลย เสียบในหลุมแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ต้นของเขา ก็จะแข็งแรงมากค่ะ ก็ดึงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ไปลงในหลุมเลย แบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนสุดแปลงเลยนะคะ ถ้าจะให้ดีต้องลงในช่วงแดดอ่อนนะคะ แต่วันนี้เราลงสายเราก็เลยต้องกางสแลนให้เขา ช่วงแรกๆเราต้องกางสแลนให้เขาก่อนนะคะ ประมาณสัก1อาทิตย์ค่ะ ให้เขาแข็งแรงกว่านี้ให้เขาแบบ แล้วเราถึงจะเปิดสแลนให้เขาโดนแดดอย่างเต็มที่นะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ บอกไว้เลยว่าฟองน้ำรุ่นที่เราแนะนำเนี่ยนะคะ ดีมากๆงอกทุกต้นแล้วก็แข็งแรงทุกต้นด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวตะกร้าของเขานะคะ ตะกร้าปลูก ปลูกระบบไฮโดรโปนิกเนาะเขาเรียกตะกร้าปลูก เสร็จแล้ว ตัวเนี้ยตัวตะกร้าปลูกเขาอะก็ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ใช้อายุการใช้งานเขาได้นาน นี่ก็เข้าปีที่7ที่8แล้วก็ยังสภาพดีอยู่เลยเห็นไหมคะ ล้างใช้แล้วก็สามารถที่จะล้างกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะวนลูปอยู่อย่างนี้นะคะ ง่ายๆเลยจ้ะ แบบนี้นะคะ แค่นี้เลยจ้ะ รางของเราเนี่ยล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วพร้อมที่จะลงปลูกนะคะ แล้วถึงจะเอาตัวนี้มาลงได้ ปุ๋ยที่เราใส่ก็จะมีปุ๋ย A ปุ๋ย B แล้วก็จะมีไตรโคเดอร์มาที่ช่วยในเรื่องของเชื้อรา เพราะหลังฝนหน้าฝนเนี่ยเราต้องใช้ไตรโคเดอร์มาช่วยเขานิดนึงค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วถ้ามีอะไรอัปเดตเราก็จะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ